นั่งให้มันดีๆหน่อย พี่เป็นผู้ชายนะ
ทำไมอ่ะ พี่โอ๊ตแอบมองหนูเหรอ
ไม่อยากมองหรอก เกะกะสายตา
อ้าย ก็หนูร้อนนี่นา
อย่างน้อยก็เกรงใจกันบ้าง ถ้าซินเข้ามาเห็นจะเข้าใจผิดเอา
โอ้ยฉันรู้แล้วนะ วงไพ่จะขาดเจ้ามือแบบฉันได้ยังไงล่ะ นี่ รออยู่ที่เดิมนั่นแหละ ถ้าฉันได้เงินแล้วฉันจะรีบไป ลูกเขยฉันน่ะเหรอ โอ้ยไม่กล้าว่าอะไรฉันหรอกเพราะว่าลูกสาวฉันเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าข้างฉันอยู่แล้ว
แม่
เฮ้ย เออนี่มันแต่งงานมาเป็นขี้ข้าบ้านฉันยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> ฉันจะหลอกให้มันทำงานหาเงินให้ครอบครัวฉันสัก 2-3 ปีแล้วค่อยให้นางซินมันไปแต่งงานกับคนใหม่